พระเอกของเราในวันนี้เลยคือเจ้าตัวนี้เลยครับ สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วกับผมพีซอกราฟิชชิ่งและตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่องฟรอกราฟิชชิ่งเหมือนเดิมครับผมก็วันนี้จะพาเพื่อนๆไปออกหมายเหมือนเดิมหมายก็คือหมายบ่อลุงเชียรนั่นเองก็คือหมายเนี้ยเรียกได้ว่ามันเป็นหมายกึ่งธรรมชาติครับผมเพราะว่ามีปลาเลี้ยง ที่เขาเอามาปล่อยใหม่กับปลาที่อยู่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับผมก็ช่วงนี้โทรไปถามตาครับผมตาบอกว่าช่วงนี้ปลาจีนกับปลากระโห้เข้าเยอะมาก เดี๋ยว วันนี้ผมจะเอารถใหญ่ไปนะครับเพราะว่าไม่รู้เลยว่าจะเข้าได้หรือเปล่าเพราะเมื่อคืนฝนตกหนักมากเดี๋ยวไปโทรถาม คุณลุงกันบ่อลุงเชียรนะครับผม ฮัลโหลลุง ผมจะเอารถใหญ่เข้าไปเนี่ยเข้าได้เปล่าวันนี้ผมจะเอากระบะซิ่งดีเซลไป
เข้าวังข้างในนู่นน่ะ
ใช่
ไป
ไม่ เข้าไปตรงกระท่อมลุงอะ
ทำไมครับ กระบะต้นกระบะคันไหน
กระบะซิ่งดีเซลผมเนี่ยแหละ
เออเข้าได้ทำไมเข้าได้
ไม่ติดใช่ไหมถ้าติดลุงเอา10 ล้อมาลากให้ผมนะ
<laughs> ติดตรงไหนอ่ะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะเนี่ยผมจะเอารถใหญ่เข้าไปโอเคลุงเจอกันถ้าเข้าได้ โอเคกำลังไปครับ
มันตกนิดเดียว
โอเคครับเดี๋ยววันนี้จะไปล่าปลาใหญ่เนี่ยอัดคลิปอยู่เนี่ย พูดกับท่านผู้ชมหน่อยเอา
ก็มาตกปลาใหญ่กันเมื่อวานเขาได้กันไปคนละ2 ตัว 3 ตัว
โอเคหมดเวลาของคุณแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าเดี๋ยวเราเดินทางไปบ่อลุงเชียรกันดีกว่าครับแต่ถ้าใครยังไม่รู้จัก สถานที่ไปว่าอยู่ตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะปักหมุดให้ใต้คลิปเลยครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันและนี่ก็คือกระบะซิ่งดีเซลของเราครับ Let's go ตอนนี้เรามาถึงหน้าบ่อตกปลาของบ่อตกปลาลุงเชียรแล้วครับผมนี่ เนี่ยเห็นไหม ทางเข้า เดี๋ยวเราจะไปลุยกันครับผมคือถนนนี่คือเพราะคราวมาก ให้ตายสิซาร่าฉันเข้ามาแล้วฉันถึงกับต้องพงัก ดูถนนนี่สิ มันเป็นอะไรที่โหดและมันฮามาก ไปครับลุย ติดหรือเปล่าติดหรือเปล่า สบายครับผมสบายยังสบายอยู่ว่าไงว่าไงว่าไงจังหวะนี้ลุยกลาง เริ่มไขลาแล้ว รอเริ่มไขลาแล้วตอนนี้ยังไปได้อยู่ตอนนี้ยังไปได้อยู่กดคันเร่งได้สบายครับผมนี่ยังไหลไปได้ยังไหลไปได้ว่าไงใกล้แล้วลูกพ่อเอาเขาเอาสู้เขา ว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไงล้อเริ่มไขลานว่ายังไงรถเริ่มสายว่าไงครับผมจังหวะนี้ ลุยกันและแล้วเราก็ทำมันสำเร็จนะครับผมก็ทำมันสำเร็จนะครับผม รอดมาได้อย่างหวุดหวิดครับผมรถติดเมื่อกี้เป็นยังไงครับผมฝีมืออะไร ไม่ธรรมดานะครับไปกันต่อ ลุงสวัสดีครับ ทำอะไรเนี่ย
นอนเล่น
พอดีมาตกปลาเนี่ย
ตกเลย
โอเคนะครับผมเอาคันละกี่บาทนะ
50 บาท
มีกุ้งขายไหม
มีขีดละ20
ขีดละ20ผมกุ้งสำหรับเกี่ยวกับตะขอนะครับผมนี่วันนี้กระบะซิ่งเมื่อกี้ไปติดอยู่ตรงนั้นแมตช์หนึ่งเอาตัวรอดได้เองเห็นไหม
จบ
เกือบขิดเมื่อกี้ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนี่น้องอีแตนของเรา ดูครับผมล้อฟรีดูโคลนดิ นั่นครับผมเห็นเจ้าเก่งละเดี๋ยวไปตรงนั้นครับผม ไปเลยลุย อันแน่ อันนี้น้องเก่งนะครับเอากระบะซิ่งมา โอ้โหได้กี่ตัวเนี่ย ไหน อวดหน่อยอวดหน่อย
ยังไม่ได้เลยครับเพิ่งมา
ฮะ
คุยยังไม่ได้
นี่มีทุนด้วย อันนี้เขากะมาตกปลาจีนนี่มดกินแล้ว นี่นะครับผมบ่อตกปลาลุงเชียนบรรยากาศคือดีมากครับผมอันนี้เป็นวันเสาร์ผมเมื่อวานคนเยอะมาก เดี๋ยวเอาของลงจากน้องอีเต็นกันครับ
นี่นะครับนี่
ตอนนี้เรามาถึงหน้าบ่อแล้วผมก็คือนี่ไอ้เก่งได้ปลาไปแล้วอันนี้มันมาก่อนเราละนี่เก่ง
นี่นะครับนี่นะครับ
อันนี้น่าจะปลาฉลาม
ปลา
โอเคเดี๋ยวเราจะมาผสมเหยื่อของเราครับผมอันนี้เหยื่อที่เราหมักครับผมเราก็เทใส่ลงไป นี่ ใส่ผสมไปเรื่อยๆ โอเคครับผมแค่นี้พอ นี่พอก่อนนี่ แล้วก็ สูตรเด็ดนะครับผมสูตรนี้ใช้เหยื่อของคนอื่นด้วยก็คือเหยื่อลุงดอนครับผมเป็นไผ่เขียว นี่ เราก็ใส่ไป นี่ เพิ่ม คนๆไปครับผมนี่ โอเคกลิ่นออกนะครับ แต่ไม่ได้มันไม่หอมครับผมมันออกไปทาง เปรี้ยวเปรี้ยวหวานนะครับ นี่ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมอันนี้เหยื่อเราคือมันเหนียวอยู่แล้วไม่ต้องใส่น้ำนี่ เหยื่อของผมอ่ะนี่ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ โอเคขั้นตอนต่อไปเราจะไปประกอบเบ็ดกันวันนี้เราเอาเบ็ดมา4คันนะครับ โอเคเบ็ดของเราวันนี้ครับผมก็เป็นคันบ้านๆเหมือนเดิมครับผมตกปลาเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง หาเบ็ดที่มันแพงๆเสมอไปนะครับผมก็อยากจะฝากตรงนี้เบ็ดถูกๆก็ได้ปลาเหมือนกันก็เยอะปลามันได้เหมือนกันนะครับผมอยู่ที่ความทนและความแข็งแรงมันแตกต่างกันแค่นั้นเองนะครับผม นี่ก็ประกอบไปอันนี้เพิ่งไปแต่งเสียงยึดเสียงมาใหม่ครับผมดูคอยฟังนะเวลาปลาหลัก นี่ลั่นๆนะครับ นี่เราก็ไปประกอบต่อไป ชึบนี่ วันนี้เราเอามา4คันนะท่านผู้ชม สำหรับท่านผู้ชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับผม นี่ ฮึบอันตัดหนังยางมา ใส่ไปนะครับข้าวเช้าเรากินมาเรียบร้อยคืนนี้เราจะแคมปิ้งกันอยู่นี่นะครับ โอเค ประกอบรอก ระหว่างรอปลากินเบ็ดนี่เราก็จะมีกิจกรรมทำไปเรื่อยๆแก้เบื่อแก้เซ็งนะครับผมถ้าใคร อยากมาก็มาได้ครับผมเบอร์โทรติดต่อเจ้าของบ่อก็ตามนี้เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวใส่ให้ตามนี้เลยแล้วก็ถ้าใครไม่รู้จักทางเส้นทางมาเดี๋ยวผมปักแมปให้ใต้คลิปนี้นะครับ ชิลๆสบายๆครับผมบรรยากาศคือดูภูเขาเนี่ยภูเขา นี่ดูความชิลอ่ะลูกค้ามาอีกแล้วครับผม นี่ โอเคบอกคนนี้เริ่มมาแล้วนะครับผม สายๆเริ่มมาแล้ว ต่อไปนะครับผมจะเป็นการเนี่ยปั้นเหยื่อใส่ตะกร้อ นี้เราประกอบเบ็ดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาปั้นเหยื่อใส่ตะกร้อกันตะกร้อเรานี่ก็เป็นตะกร้อ DIY ขึ้นมาเองนะครับ แน่ ครับผมวันนี้ไม่มีอะไรมากครับผมเป็นอาหารเราหมักเองกับไผ่เขียวลุงดอน เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหมเพราะว่าลุงบอกว่าที่เนี้ยเขาได้ปลาจีนกับ ปลากระโห้เยอะมากครับผมแต่เราก็ทำเหยื่อไม่ถูก มั่วซั่วไปหมด <laughs> นี่ครับผม ที่นี่ปลานิลเยอะมากนะครับบอกเลยปลานิลเยอะเยอะที่สุด ตะขอเราจะเกี่ยวเป็น ไส้เดือน นี่นะครับผมตะขอเราจะเกี่ยวเป็นไส้เดือน นี่เกี่ยวไป ปั๊บเราวนสองรอบ ตัวมันสั้นนะครับ ไปประมาณน้ำกระเด็นใส่หน้าไอ้เหี้ย
น้ำอะไร
อสุจิไส้เดือน
บรอ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา10 โมงกว่าๆนะครับผมก็เพิ่งตีเบ็ดลงไปนะครับก็มีนักตกปลาก็ทยอยเข้าบ่อมาเรื่อยๆนะครับผมนี่ อันนี้เราก็นอนเปลชิวๆนะครับผมรอปลากินดื่มด่ำกับธรรมชาตินะครับผมดู เป็นไงนี่ มีพี่นักตกปลามาเยอะแยะเลยครับผมอันนี้โซนนี้พี่เขาตกชิงหลิวนะครับผมตรงนั้นเป็นหน้าดินกับตีทุ่นนะครับผม ผมตกหน้าดินนะครับนี่ ก็ บรรยากาศตอนนี้ก็คือ มันก็ออกร้อนๆเย็นๆนะครับผมเพราะว่า เราอยู่ใต้ร่มไม้ด้วยแล้วมันมีแดดนะครับผม ก็ ถือว่าไม่เลวร้ายเกินไปนะครับนี่ติดตามกันไปต่อว่าปลาจะกินเบ็ดหรือเปล่านี่ เป็นไงโอเคเดี๋ยวถ่ายให้ดูเป็นช็อตเป็นช็อต
จาน
อันนี้มีน้องๆมาใหม่เอาชื่ออะไรบอกเขาก่อนชื่ออะไร
ทิว
ชื่ออะไรสวัสดีเขาด้วยสวัสดีชื่อ
ครับ
ครับชื่ออะไร
จุกครับ
มีสมาชิกใหม่ครับคืนนี้ บอกไม่มีเหยื่อเอามาแคมป์ด้วยกันนี่ คนดู คนนอนคุยกับแฟน เราจะไปปั่นกัน พี่เก่งขา พี่เก่งขา พี่เก่ง มึงเป็นอะไร เก่งไอ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เดี๋ยวกูเล่นเสียงนะมึงมีบัวตุ่ม แต่ขอเล็กนิด
ตะขอเล็ก ปลาไม่ระเวง
ติดสายใหม่ละ
ใหม่ละไอ้เหี้ย
ติดสายใหม่ละ
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งโยน
โยนใกล้กัน มึงโยนแล้วมัน ขึ้นไปบน
เบบีปานิน เฮ้ยมันเอาจริงว่ะทุกคน มานอนกับเราคืนนี้ <laughs> นั่นดูหน้าคุณนอนหน่อยครับนี่ แปรงฟันมาหรือเปล่า วันนี้จะอาบน้ำหรือเปล่า
ไม่แน่
นี่ครับผมเสื่อคนละผืนนะผ้าห่มหมอนมาพร้อม นี่ คืนนี้ชิวๆบอกเลย
ไอ้เหี้ยตัวเธอ ลูกปลาแดง
ไม่ได้พี่พีชกดถ่ายไม่ติดดิ ถ้าได้พี่พีชกดถ่ายไม่ติด เพิ่งกดให้ตอนที่พี่พีชลงไปแล้วก็วัดพอดี ไซส์จิ๋วมาแล้วไซส์โล เอ้ยอันนี้ก็โล อ๋อ โอ้โอ้
โว้ยกูบอกเลย มึงมาเดินมาตรงนี้เลย เดินมานี่แล้วก็อ้อม อ้อมมาเนี่ยลงไป ไม่ใช่
เมื่อสักครู่ผม น้าท่านนี้ได้ดึงปลาใหญ่ขึ้นนะครับเดี๋ยวพาไปดู อ๋อนี่ให้เขาถ่ายนะครับ นี่น้ามาจากไหนครับเนี่ย
โอ้โห
บ้านตะโกตะโกตะพี่บ่
อ๋อเนี่ยโคของ
อ๋อ นี่นะครับผม ปลาจีนนะครับ ตัวนี้ก็
ใหญ่จัด
โลกว่า2 โลได้นะครับผมนี่บ่อลุงเชียร ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงเย็นครับผมตอนนี้ก็มันไม่มีปลาใหญ่เข้าครับมีแต่ปลานิลเข้าก็คือ คืนนี้เราจะแคมปิ้งกันนะครับตอนนี้ก็ได้ เฝ้าได้แต่เฝ้ารอคอยปลามากินนะครับผมคือนี่เด็กข้างไข่2คนกำลังเปลี่ยนเหยื่อ ไม่ต้องลงทุนเองให้เหนื่อยครับผมนี่ โอเคครับผมเดี๋ยวมาติดตามชมภาพบรรยากาศตอนเย็นกันนะครับผมว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ก็ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงเย็นแล้วผมก็ยังเงียบอยู่ครับผมวันนี้ลมแรงมาก สาเหตุที่ปลาไม่เข้าก็อาจจะมีเหตุผลในลมอุณหภูมิ ฝนฟ้าอากาศต่างๆนะครับผมก็ คืนนี้เราก็อยู่ทั้งคืนนะครับแล้วเราก็มาสังเกตการดูว่ามันจะมีปลาเข้ามาหรือเปล่าวันนี้ ก็คือปลาใหญ่ๆไม่มีมีแต่ปลาตัว เล็กๆครับผมมีแต่ปลานิลอย่างเดียวเลยวันนี้ทั้งวันปลานิลทั้งวันวันนี้ไม่มีวี่แววของปลาตัวใหญ่ ไม่มีวี่แววของปลาตัวใหญ่เลยนะครับผมก็คือ วันนี้ปลาตัวใหญ่เงียบนะครับแต่คือมันมีพี่น้าคนหนึ่งได้ครับผมก็คือเขาตกอยู่ฝั่งนู้นนะครับก็ได้เดินไปทักทายเขานิดๆหน่อยๆโอ้ยเนาะ ได้เดินทักทายเขาได้เดินทักทายเพื่อนๆนักตกปลานะตกปลานะครับผมทำให้มีพันธมิตรมากขึ้นนะครับก็วันนี้อยู่กับน้อง2คนนะครับอีก2คนไอ้เก่งกับน้องอีกคนนึงก็คือไปซื้อของอยู่นะครับผมก็ เราก็ต้องรอกันต่อไปนะครับผมนักตกปลาไม่มีคำว่าท้อนะครับผมนี่วันนี้มีความสุขมากครับผมวันนี้เราจะมาแคมปิ้งกัน แบบน้ำไม่อาบ โอเคเดี๋ยวติดตามกันต่อไปเรื่อยๆครับ YouTube เนี่ยอันนี้ท่านผู้ชมวันนี้ได้ปลาในเข้าเมื่อกี้นะครับผมคือก็ต้องขอขอบคุณน้านี้ครับผมที่เข้ามาช่วยเอาสวิงถือมาตักให้ก็ทั้งชีวิตก็ไม่เคยตกได้ปลาตัวใหญ่ขนาดนี้ครับ นี่อันนี้เป็นปลาในนะครับ อ้วนปักเลย อันนี้ก็กำลังร้อยปากปลานะครับ เรียบร้อย อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 5แล้วนะครับผม ตี 5:30 ตี 5:40จะตี 5จะ6 โมงแล้วนะครับผมก็วันนี้ ไอ้เก่งกับน้องๆคือกลับไปก่อนแล้วครับผมก็คือตั้งแต่5 ทุ่มมาเนี่ยผมอยู่คนเดียวนะครับผมก็ในบึงนี้ก็มีนานานักตกปลาครับผมเขามาตีทุ่นด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานวันนี้กันเลยดีกว่าครับผม มาแรกเลยจะเป็นถุงเล็กนี้นะครับผม นี่ อันนี้จะเป็นปลานิลนะครับผมนี่ ก็รวมหมดนี่ก็ประมาณ4 โลนะครับผมนี่เกี่ยวเหยื่อแล้วตีลงเล่นๆนะครับผมก็พอได้ตัวมานะครับผมนี่ และพระเอกของเราในวันนี้เลยก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับ อันนี้เป็นปลาในนะครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูตัวนะครับ โอ้โหเบลเลอร์เทอร์นะครับผมนี่ เป็นยัง แรงเยอะมาก จุกชิบหาย ดูกระโดดดูกระโดด ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ อยากจะขอฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามนะครับผมช่องสร็อกกราฟิชชิ่งของเราไว้ด้วยนะครับผมดูว่าเราจะไปออกหมายไหนต่อคือนี่ครับผม ใหญ่มากครับผมยกไม่ไหวฮะ เดี๋ยวเราจะไปชั่งดูที่บ้านครับผมตอนนี้ขอเก็บของกลับบ้านก่อนโอเคไป